สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วครับผมผมก็พบตามสัญญานะครับก็จะสรรหานำเอาของเล่นแปลกๆหุ่นแปลกๆนำมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับผมคลิปนี้ก็มาดูต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผมคลิปที่แล้วก็ดูรถสปอร์ตนะครับโอ้โหแปลงร่างเป็นหุ่นแบบเท่มากเลยนะครับผมแต่ว่าในเรื่องนี้นะครับเขาจะมีอย่างที่ผมบอกนะครับเนี่ยโชว์หน้าปกนะครับเขาก็จะมีสามรูปแบบสามคันก็เป็นรถสปอร์ตรถตำรวจแล้วก็รถสปอร์ตเออ SUV ก็คือรถสปอร์ตอเนกประสงค์นะครับก็จะเป็นแบบนี้ครั้งนี้ผมก็เลยนำมาให้ให้ให้ชมอีกคันหนึ่งนะครับก็จะเป็นรถสปอร์ตนะครับผมเนี่ยฮะ SUV ก็รถสปอร์ตอเนกประสงค์นะครับจะเป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเรามาชมกันครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมขอบพระคุณอย่างยิ่งครับถ้าว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าท่านจะกด dislike ผมผมก็ขอขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาดูมาชมกันนะครับผมอ่ะมาชมกันเลยดีกว่าครับผมเริ่มต้นที่รถตำรวจแล้วกันเพราะว่ารถตำรวจเนี่ยนะฮะอืมผมก็ได้รีวิวไปแล้วนะครับผมถ้าว่าท่านใดยังไม่ชมนะครับก็เข้าไปดูในช่อง Toys and Candy นะครับผมอันนี้เป็นของแท้นะครับผมจากบริษัททาการะนะครับเป็นของญี่ปุ่นนะครับผมแพ็คก็จะเป็นแบบเนี้ยอันนี้ผมก็เอามาเปรียบเทียบให้ดูว่าเนี่ยอันนี้แพ็คของแท้เป็นแบบนี้ส่วนแพ็คของก๊อปก็เป็นแบบนี้นะฮะเนี่ยฮะ เปรียบเทียบให้ชมนะครับผมแต่ว่านะฮะตัวนี้นะครับปรากฏว่าเป็นแพ็คของก๊อปนะฮะของก๊อปแบบนี้นะครับผมมันแพ็คก็เหมือนกันหมดนะฮะเพียงแต่ว่าตัวหุ่นเขาแตกต่างกันตรงนี้เองเท่านั้นเองนะครับนะก็เหมือนกันหมดมีแถมไอ้ วี ซี ดี ให้ด้วยแค่นี้เองนะแต่ว่าผมก็สมัยก่อนเนาะเล่นแล้วแกะแพ็คแล้วก็ทิ้งไปเลยเงี้ยผมก็ไม่รู้ไว้ทิ้งไว้ที่ไหนเก็บไว้ที่ไหนก็เลยไม่มีแพ็ครีวิวให้ท่านได้ดูอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยก็เสียดายนะครับถึงบอกว่าถ้าเราเล่นอะไรนะครับผมพยายามเก็บแพ็คเอาไว้เก็บกล่องเอาไว้มันจะได้เป็นฐานข้อมูลนะครับว่าอ๋อแพ็คเป็นแบบนี้เพราะว่า ผมเห็นเออหลายช่องนะครับหรือว่านิยมกันนะครับคือเอาหุ่นมาปั๊บก็มารีวิวแป๊บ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 แปลงร่างหรือไม่ก็จัดท่าทางปุ๊บจบแค่เนี้ยมันก็ไม่รู้ว่าเอ้ยมันมาแพ็คเป็นแบบไหนกล่องเป็นแบบไหนมีคู่มือไหมมีแถมอะไรบ้างหรือเปล่าอย่างเงี้ยมันก็เป็นข้อเสียนะครับผมคือคือมาแปลงร่างให้ดูเฉยๆแล้วก็จบนะฮะอันนี้ผมพยายามหารูปแบบของของเล่นแปลกๆบางทีแพ็คมันก็แปลกด้วยนะครับผมมันก็เลยมาเอามาเล่นให้ชมนะครับผมอ่ะตอนนี้ไม่ไม่มีอะไรนะครับผมอันนี้มาจากเรื่อง Transformer นะครับ Robots in Disguise ทั้งสามคันเลยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับแต่ว่าคลิปที่แล้วนะผมไม่ได้แนะนำชื่อเลยสักคันเดียวนะฮะอันนี้มาบอกคันนี้ก่อนดีกว่าครับอันนี้คันที่แล้วนะครับผมก็ชื่อว่าเออถ้าเกิดว่าจาก Robots in Disguise นะครับหรือว่าภาค Car Robot นะครับก็ชื่อเออไซไซเบิร์นไซเบิร์นนะไซเบิร์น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 เผาเบิร์นไหมอย่างเงี้ยไซเบิร์นนะครับผมก็เป็นตัวนี้นะครับผมอ่าส่วนตัวนี้นะครับผมชื่อว่า X b o w X b o w นะครับ X บาวบาวบาวสีเอ็กบอล X บอล X บอล X บาว X บอล X X บอล X บาว X บอลมากกว่านะครับผมมันสีบอลบอลนะครับผมถ้าว่าบอกชื่อผิดก็ต้องขออภัยท่านใดรู้ก็แนะนำนะครับผมอ่ะ X X บอลแล้วกันนะอ่าโอเคครับผมส่วนตัวนี้ชื่อ พาวเลยพาวเลยพาวเลยเผาเผากะเพรากะเพราเผาอ่ะชื่อเผาเผานะแปลกแค่นี้เองฮะก็สามตัวรถตำรวจนี่ของแท้นี่ของก๊อปนะครับผมอ่ะอันนี้รู้จักชื่อรู้จักเรื่องเข้ามาจากเรื่อง Transformer Robots in Disguise กับภาคข่าว Robot นะครับผมก็ เห็นฝรั่งรีวิวแล้วก็อืม แต่ว่าของก๊อปนี้ไม่มีใครรีวิวนะครับผมผมก็นำมารีวิวว่าเออของก๊อปเป็นแบบนี้นะของแท้เป็นแบบนี้นะวัดขนาดก่อนครับผมอยู่ที่ประมาณสักสิบสามเซนนะครับผมความสูงนะครับความสูงเอออยู่ที่ประมาณสักสี่เซนครึ่งนะครับเนี่ยเพราะว่าเอารวมจากตรงนี้นะครับตรงที่ว่าเหยียดตั้งนะครับสี่เซนหรือว่าสี่เซนครึ่งความกว้างแล้วก็ประมาณห้าเซนเนี่ยก็เป็นแบบนี้เองนะครับ แค่นี้เองนะครับอ่ะความยาวความยาวมันก็สิบสามเซนครับก็มีระบบลูกล้อวิ่งได้เหมือนกันทุกอย่างนะล้อตรงนี้เป็นยางนะครับทุกคันนี่ของแท้ก็เป็นยางอันนี้ก็เป็นยางอันนี้เป็นพลาสติกฮะอันนี้เป็นพลาสติกแต่คันนี้เป็นยางฮะและที่สำคัญที่ผมบอกว่าเนี่ยคลิปก่อนใช่ไหมเป็นเป็นเรื่องเป็นเป็นพลาสติกแล้วก็ทำสีเออสีบอลบอลนะครับผมแต่อันนี้แปลกนะครับผมเห็นไหมเป็นใสนะครับผมเป็นเป็นใสเหมือนกับของแท้เลยนะของแท้ก็เป็นใสแบบนี้นะฮะเป็นใสเป็นคล้ายๆกระจกใสเคลียร์ใสอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยใสหมดเลยตรงนี้ไทยไฟท้ายยังใสเลยนะฮะอืมก็ดีครับผมตัวนี้อาวุธเขาจะมีสามรูปแบบก็เป็นแค่เป็นท่อไอเสียนะครับเนี่ยฮะติดตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สามเนี่ยสามอันเลยฮะนี่อาวุธอันนี้ก็มีอันเดียวที่ยิงตรงนี้เฉยๆนะอ๋อมีสองอันมีดาบอีกอันหนึ่งนะครับผมแต่ว่าไม่รู้ติดตรงไหนติดไม่ได้แต่นี้ติดได้หมดนะครับเมื่อโอเคนะครับผมตัวนี้รีวิวไปแล้วอ่ะนี่เราก็รู้ขนาดแล้วนะครับรู้ชื่อแล้วอ่ะนี่ไม่มีอะไรครับผมนะแพ็คเขาเป็นแบบนี้อย่างที่ผมบอกนะครับผมเหมือนก็เหมือนของก๊อปอ่ะของก๊อปอ่ะเล่นได้ฟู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 อ่ะทีนี้ก็มีลูกเล่นพิเศษนะครับผมตัวนี้นะครับเปิดนี่ฝากระโปรงโชว์เครื่องยนต์ได้เห็นไหมโอ้เจ๋งเจ๋งมากๆเลยอ่ะรูปรถยนต์แล้วก็เปิดประตูได้แปลบแปลบนะประตูนี่เปิดได้ทุกคันนะครับผมนี่ประตูเปิดประตูเปิดฝาเครื่องโอ้โหเป็นไงฮะเหมือนรถจริงๆเลยนะครับผมเนี่ยปิ๊บปุ๊บเรียบร้อยปิดอ่ะฮะโชว์ฝาเครื่องโชว์กระโปรงอ่ะก็เป็นคันนี้โอเคนะครับผมรถสปอร์ตอเนกประสงค์ครับ SUV โอเคสวยนะครับนี่ก็จบแล้วครับก็มีรูปร่างแค่นี้เองนะอ่ะแปลงร่างกันดีกว่าครับ Transform จุบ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 นี่เพราะว่าก็พอจำจำได้นะ Transform ก็แกะออกเลยครับผมก็จะเป็นอาวุธนะครับผมนี่สองชิ้นก็เป็นเอ่อเรียกว่าท่อไอเสียด้วยนะครับตรงนี้ก็แกะได้แกะไปเลยดีกว่านี่มีตานะครับเอ่อ Autobot เขายกเป็นฝ่ายพระเอกนะครับอยู่ Autobot นะครับผมนะฮะมี Autobot ไม่ไม่ถูกไม่ถูกตัดด้วยนี่นูนขึ้นมาเลย Autobot นะครับนี่ฮะเหมือนคันนี้คันนี้อยู่ข้างในนะของแท้แต่คันนี้ไม่มีไม่มีโลโก้นะครับผมเห็นไหมตามแตกต่างของกับของก๊อปขนาดมาด้วยกันยังไม่เหมือนกันเลยนี่มีตา Autobot นะครับอ่ะ Transform ต่อต่อก็ไม่มีอะไรเปิดเปิดเปิดที่ตรงนี้ก่อนนะนี่เห็นไหมเปิดแป๊บตัวล็อกเขาอยู่ตรงนี้นะครับเขาก็จะหลุดออกมาหลุดออกมาแป๊บอ้าวยืดขาก็เลย ขาเราก็ปลดตรงนี้ก็ได้ฮะนี่อันนี้เป็นเท้านะครับผมเป็นเท้าปุ๊บปุ๊บออกมาอย่างนี้เป็นเท้าสองอันนี้ก็ยืดนะครับผมยืดตรงนี้ยืดช่วงขาโอ้โหผมก็เสียวนะฮะเพราะว่าของเก่านะฮะแล้วก็เป็นของก๊อปอีกต่างหากทั้งเก่าทั้งก๊อปบางทีเล่นไปดึงไปดึงมาหักโบเรียบร้อยนี่ดูขานี่ยืดมาเงี้ย ติดแน่นด้วย แน่ดังป๊อกเลยไหมครับผมขาเขายาวนะครับตัวนี้นะครับยาวมากๆเลยนี่สีก็ก็ทำแบบแบบนี้เองนะครับแต่มาดูตรงนี้นะตรงนี้ลูกเล่นเขาดีมากเลยครับผมเพราะว่าการพับมันไม่เหมือนหุ่นตัวอื่นนะครับพับครึ่งตัวเอาแขนออกมาก่อนนะอันนี้เป็นแขนแขนออกมาก็ปุ๊บเหนือข้างหน้าแป๊บนี้พอพับตรงนี้เข้าไปตึ๊ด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 เห็นไหมฮะโอ้โหเขามีลูกเล่นพิเศษปุ๊บมันนี่เอาหัวหัวนี่หมุนได้นะครับปุ๊บปุ๊บมามองซ้ายมองขวาได้ปุ๊บอ่านี่แขนแล้วลงมาแป๊บนะฮะอ่าจบนี่มาดูแขนในข้างนี่ก็พิเศษครับผมเขาซ่อนมือไว้ตรงนี้นะซ่อนมือไว้ตรงลูกล้อเข้าท่าดีครับผมเดี๋ยวยืดแขนก่อนปึ๊บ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 ยืดแขนอ่าบิดมาข้างหน้าหน่อยนี่ไปพับตรงนี้พับได้นะครับผมอ่านี่มาดูมือกันดีกว่าเนี่ยปึ๊บปึ๊บเลยนะมือออกมาดูครับเนี่ยเห็นไหม เขาเขาใจเก็บนะครับผมเนี่ยแค่นี้เองจบเนี่ย อ่าแล้วครับผม H บอลนะครับผมเออ X บอลแล้วกันนะ X บอล X บอลบอล X บอลนะ X บอลอ่าแค่นี้เองนะสุดเท่ แปลงร่างไม่ยากแต่ว่าโหเท่เท่เกินขนาดนะครับผมนี่มือนะครับก็จะเป็นแบบนี้อ่ะ ลองวัดส่วนสูงเออลองวัดส่วนสูงไม่ใช่รอเรือนะครับขออภัยทีครับผมแหมติดรอเรือนะครับผมอ่ะวัดส่วนสูงนะครับเอาที่หัวแล้วกันหัวนี่อยู่ที่ประมาณสักสิบสามเซนนะครับผมสิบสามเซนนะครับหัวนะครับถ้าเอานี่โอ้โหก็สูงสิบหกเซนนะอ่าเห็นไหมฮะนี่วันนี้มีลูกเล่นลูกเล่นนะลูกเล่นมาอ่านี่ใส่ไปเลยครับเป็นกระสุนนะครับผมนี่ปุ๊บแค่นี้เองอะยิงเฮ้ยเฮ้ยยิงตรงนี้นะครับกดปุ่มตรงนี้เฮ้ย โอ้โหยิงได้สองลูกนะครับตรงนี้ก็ใส่เข้าไป ปึ๊บ นี่ฮะยิงเฮ้ย โอ้โหเป็นไงครับผมแค่นี้ก็สุดเจ๋งนะลูกเล่นไม่ถูกตัดเลยนะครับผมนี่สุดๆนะครับกดตรงนี้นะครับ กดแน่นเฮ้ย เห็นไหมครับนี่ นอกจากยิงได้แล้วมือเขายังมาถือเออไม่รู้เป็นอะไรนะเป็นคล้ายๆขวานหรือเสี้ยวพระจันทร์หรือยังไงแล้วก็ถือเข้าไปแบบนี้นะครับผมจบโอ้ถืออย่างนี้ก็ได้เมื่อแล้วแต่เราจะเล่นหมุนเอานะครับผมถืออย่างนี้ก็ได้ครับ มันถือได้หลายท่าทางอ่ะมือหลุดมือหลุดไม่เป็นไรครับผมเนี่ยของสน็อกออฟของเล่นกันอย่างเงี้ยฮะ แล้วน่าจะถือแบบนี้อ่าแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่จริงๆแล้วเขาไม่ได้หลุดนะครับนี่ผมก็มือหนักไปหน่อยเล่นแล้วก็ชอบหลุดนู่นหลุดนี่เป็นธรรมดาครับผมนี่อ่ะเล่นของเล่นอ่าจบ แค่นี้เองอ่า นี่ครับสวยมีนี่มีลูกเล่นตาหากอีกตาหากโอ้โหหลายหลายเล่นลูกเล่นนะเยอะเล่นนี่เขาเยอะนะสามารถที่จะเอามามาใส่ตรงนี้ได้นะครับตรงนี้เขาจะมีรูนะครับผม เออแล้วก็ใส่เข้าไปเลยเออใส่แบบไหนดี เดี๋ยวก็เอ๊บอ่าตรงนี้ อันไหนเอ่ย ใส่ใส่แล้วก็จำไม่ได้นะครับผมไหนเอ่ยอ้าวข้างนี้ด้วยครับผม อืม อ่ะจำตับตัวนะอ๋อตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้อ่า เล่นแล้วก็หลุดมั่งอะไรมั่งนะครับผมอ๋อตรงนี้นะครับผมโอเคอ่ะอ๋อด้านนี้ครับด้านนี้งงงงใส่แบบนี้อ่า นะนานๆเล่นทีครับงงงอ่ะจัดเข้าไปนะฮะมันจะมีเดือยแล้วก็มีรูแล้วก็ใส่เข้าไป แค่นี้เองเหมือนกับของแท้เป๊ะเลยครับผมกดแน่นๆสักนิดนึง กดแรงก็เสียวหักนะครับ อ่าเรียบร้อยนี่เท่ไหมครับผมโอ้โหมีคล้ายๆเป็นปืนแบบนี้ด้วยนะครับผมเจ็ดจบเรียบร้อยแล้วฮะ นี่เป็นไงครับ สามารถที่จะปรับนี่นะปึ๊บอ่าสามารถที่จะไปข้างหลังแบบนี้ได้เป็นไงครับนี่ก็พับตรงนี้ได้ โอ้ สุดเท่เลยไหมฮะ ยิงได้มือ action ได้ นี่นะครับผมอ่า อ่าแล้วครับ X ball X ball นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแบบว่าเต็มเต็มชัดๆกันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นแบบไหนนะครับผมดูใกล้ๆครับผมสวยไหมครับ สีสันเขาก็สวยดีนะครับผมแม่ก็ลงเป็นแบบนี้นะสีบอลๆนะครับผมหน้าตาก็ฮะฝ่ายพระเอกก็จะหล่อเท่แบบนี้นะครับผม แต่ว่าก็ตัวสูงใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะเห็นไหมฮะโอ้โหทุกๆตัวนะครับนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นหุ่นสามพี่น้องนะครับเออนะฮะกันนะมาดูรอบๆตัวกันครับผมอ่ะรอบๆตัวก็สไตล์แบบนี้นะครับ สวยจริงๆนะครับผมอ้อลืมไปตรงนี้นะล้อก็พับได้นะครับผมโอ้โหลูกเล่นสุดๆเลยนะครับผมนี่ล้อพับตรงนี้ได้อีกต่างหากเห็นไหมฮะเอาล้อมาพับอย่างนี้ก็เท่ไปอีกแบบนะครับผมนี่เห็นไหมนี่ตรงขาเขาจะมีช่วงข้อต่อฮะซับซ้อนนะครับสวยมากๆเลยนะครับผมนี่สวยมากๆเลยครับถึงแม้จะเป็นว่าของก๊อป knock off นะแต่ก็ทำมาดีนะครับสมัยก่อนนะครับผมนะทำมาดีมากๆเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็หาซื้อไม่ได้แล้วมีแต่ของแท้นะครับผมถ้าของแท้ก็ต้องดีกว่านะราคาแพงกว่านะท่านใดสนใจอยากได้นะครับลองสั่งมาเลยครับที่ eBay นะฮะคงมีครับหรือไม่ก็ Yahoo นะครับผมราคาก็ค่อนข้างสูงหน่อยนะครับผมนะฮะแต่ว่าของก๊อปแบบนี้หาไม่มีแล้วครับผมไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนนะครับผมก็ก็ไม่มีใครนำมารีวิวนะครับผมอ่ะดูรอบๆตัวนะก็เป็นแบบนี้ฮะผมว่าลงตัวนะตัวนี้ผมชอบที่สุดเลยนะแต่ว่าเออก็ชอบทุกตัวนะมันก็มันแตกต่างกันไปคนละแบบมามันก็เลือกไม่ถูกว่าจะชอบตัวไหนชอบหมดทุกตัวนะครับผมนะฮะเป็นแบบนี้เองนะครับผม อ่าฮะ สวยจริงๆนะครับ X บอล X บอลนะ X บอล X บรอนบรอนนะบรอนนะครับผมนะไม่ใช่บอลแล้วนะบอลนะบรอนนะครับผมนะสีบอลนั่นเองนะครับผมสีบอลอย่างเงี้ยนะฮะสวยนะฮะโอเคครับผมเนี่ยฮะถ้าเกิดว่าเรารีวิวของเล่นแล้วไม่มีคู่มือหรือไม่มีเอ่ออะไรนะฮะ เอ่อข้อมูลเกี่ยวกับแพ็คเกี่ยวกับกล่องมันก็จะได้ดูแค่ตัวแบบนี้นะครับผมนะสามตัวก็สูงพอๆกันหมดนะครับผมอ่ะสวยงามมากเลยครับอืมนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมขอบพระคุณอย่างยิ่งครับถ้าว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดอย่างชื่อผิดหรืออะไรผิดอย่างเงี้ยแนะนำมาได้ครับผมนะเออก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมบางทีข้อมูลผมก็ไม่ได้แน่นเท่าไหร่แล้วครับนะแต่ว่าผมชอบเล่นหุ่นมากกว่านะครับผมนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมอ่ะแต่อย่างไรก็ดีนะครับผมถ้าท่านใดไม่กดติดตามนะกรุณากดติดตามนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะหาของเล่นแปลกๆหุ่นแปลกๆนำมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับผมจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะกดติดตามชมไว้เลยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ มันหล่อเท่นี่ อืมสุดๆครับเอ้ย